ครับผมสวัสดีครับ โอ้บ่รู้เนี่ยครับเหมยเรามาจากทางไหน
ฮะ
เดี๋ยวเด้ออย่าเพึ่งเข้ามาเด้อพ่อไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 อย่าเพึ่งกันผู้เฒ่าหลายผู้เฒ่าเด้อเดี๋ยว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 คือยางมานำมาโลมาจากทางไหนเนี่ย
ฝรั่งมาแต่ไสเนี่ย
บ่รู้แล้ว
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้ามาจากทางไหนนี่
Oh, uh, ฝรั่งฝรั่ง not no he's lost.
อ๋อ
Not no go away. Uh,
เออพวกมันเราหลงทางมาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพึ่งเข้าใกล้เดี๋ยวดิ
บ่แมันเราหลงทางมาติ
เป็นโควิดไหม
my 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 COVID no
ไม่โควิด เดินมา
no
เดินมาจากที่ไหน
my my dumb
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มแล้วอยู่ในมือได้ยังไง
my dumb my dumb
เอา
ไม่ดื่ม
this one
ว่างว่างว่างขวดลงก่อนได้ปะ
Where you come from
เออ เอาขวดวาง
เจ้ามาแต่ไสเนี่ย
เออเออเออโอเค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 จังสั่นละห่วยห่วยห่วยเหมยเพิ่นเราสิดึกใส่เฮาบ่นี่
โอ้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 
Africa Thai Africa
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็น
oh
แอฟริกาใต้
แอฟริ
Africa Thai
แอฟริกาใต้
โอ
เออ้เออ
โอ้
มาแต่โดนไป
มาแต่โดนมาตั้งนานหรือยัง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
no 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 understand
เจ้าผิดกับเมียมาบ่นี่ เจ้ามาจังสีนี่ผิดกับเมียมาบ่นี่
โอ้ย
โอ้ยยังไง
ไม่มีไม่มี no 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 understand
ไม่มี เมาบ่เจ้าเมาบ่นี่
no
บ่เมา
โอ้
ไม่ no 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 no
เออโอ้ โน
นิดหน่อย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 
นิดหน่อย
โอ้
นิดหน่อย
เจ้าไปไสบ่นี่เจ้าคือได้เข้ามานี่
อีหยัง
เจ้าคือเอาเจ้าคือได้เข้ามานี่
ไม่ฝรั่ง
ฝรั่ง
แอฟริกาใต้
แล้วมาแต่
แอฟริกาใต้
โอ
แอฟริกาใต้
้ ย
เจ้ามาจากแอฟริกาใต้ เจ้าคือได้เข้ามานี่แสนสะท้านฟาร์มเจ้าได้เข้ามานี่เจ้าสิมาเลี้ยงงัวซอยข่อยสันบ่เจ้าสิมาเลี้ยงงัวเจ้าสิมาเลี้ยงงัวไหมข่าวข่าวเจ้าสิมาเลี้ยงงัวซอยข่อยบ่
Walk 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 I walk
บ่
ฮะ
แล้วยาง
เรายางมา เออยาง
แมน
Yes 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 walk
มา
ยาง
now I, I, I see sun I look for sun I walk like this huh
อ๋อ
เออ
กินน้ำไปเจ้ากินน้ำมาไป
หมดแล้ว yes กินกิน
หมดแล้ว
yeah เดิมเดิมเดิมกินกิน
ดื่ม
yes yes
ดื่มอยู่ กินน้ำมาไป
น้ำเปล่า
Drink water
น้ำเปล่าอ๋อน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าอีกแล้วเนี่ย
น้ำเปล่านิดหน่อยนิดหน่อยน้ำเปล่า
เอ่ออันน่ะเป้าแปลวนะเป้าไม่แล้วเร็วเร็ว
เออน้ำเปล่าน้ำเปล่ามาจะขวดเร็ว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 
โอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาในโฮมมาคุยกันในโฮมเจ้าสุฮอนแดดเข้ามาในโฮม
โอ้
เขามาพี่
เข้ามาในโฮม
เขามาเพราะเป็นยับ ไป
COVID COVID
เออคุณโอว่าเป็นหยังนี่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่เข้ามาในโฮมโอ้ยตายแล้วบัดนี้เฮาเอาน้ำให้เรา
COVID COVID
โอ้ยจักจังเลยเนาะ
เอาน้ำให้เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้เราก่อนโอ้
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
What the What's your name ชื่อว่า
Michael
What your name
หยัง
Michael Blake
ไมเคิล
Michael Beck
ไม
Michael
ไมเคิลโอ้บ่
เคิล แบล็ก
ไมเคิลแบ็ก
oh yeah uh, your name
My
My
yes sir
My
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 เอา my
ไม่
you
yeah my
okay
Nick
My
เหมยเหมย
nickname my
นิก nickname อ่า
oh nickname My
yes
ไม่
I thought it said my my
เดี๋ยว
no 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 no
เดี๋ยว
oh
เจ้าคือได้ยางเขามาในฟาร์มข่อย เจ้าคือได้ยางเขามาในนี่
mm.
Yeah.
เจ้าคือเอาเจ้าคือเว้าอีหยังอยู่ข่อยถามว่า เจ้า
Why you back come me
เออ เจ้าคือได้ย่างเขามานี่
I see open, so I walk.
เลยเขามานี่นี่
I don't know.
อ๋อเห็นประตูเปิดแล้วเลยเข้า
I I
อ๋อ
มา
see and I look and I see. Oh, swai swai,
แล้ว อ
โอ๋
อ ส้วย
beautiful.
โอ้
Ah, yes, nice, swai swai. So I walk inside, looks very buffalo. Uh,
กินเขามาไป กินเขามาไป
Cow not buffalo
ข้าว no buffalo
cow.
cow
ข้าว
Oh, okay,
yes
อ๋อ
cow. Oh, okay.
โอ้บ่บ่ทันได้มีข่อย
Uh,
ปล่อยออกไว้พุ่นอยู่
I think I think buffalo, Thailand buffalo, Falang cow.
โอ้ฝรั่งข้าว
อ๋อ
Uh,
ฝรั่งข้าว
yeah, yeah,
โอ้ข้าวข้าวนี่คือ ยัง
not kin cow, cow.
ขาเออ
โอ้
Moo.
อ๋อโห
ปวดหัวอีหลีแล้วจังไหนจังหลงมากสิแล้วบ่มีลูกมีเมียติเนี่ย
เจ้า เมียเจ้าอยู่ไสเมีย
girlfriend
girlfriend
My no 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 ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี โสดไหม
ไม่มีไม่มี
single
Single man, yes, single man.
single man โอ
โอ้ single man ปาดยังรออีก
้ single man
Uh,
ยังยังโสดอีก
มาเด้อครับ ผู้ใดที่ยังขาด
sexy man, my no,
sexy yes
ฮะ
yes, yes.
handsome
เออ
<laughs> you handsome
เจ้าสิย่างไปไสเจ้าสิย่างไปทางไหนเจ้าคือได้แวะมานี่เจ้าสิย่างไปไสจุดเป้าหมายเจ้าน่ะ
I go out, I go sleep, sleep, maybe uh,
ไปเรื่อยๆเลย
uh
Where you want to go
Khon Kaen.
ขอนแก่น
ขอนแก่น
Uh,
อันนี้ก็ขอนแก่น
ขอนอันนี้ก็ขอนแก่น
no, no, no Khon Kaen. This is uh, uh Ban Pai somewhere.
อ
So
โอ้บ้าน
่า
uh, Ban Pai.
ไผ่
เจ้าก็ย่างไปเรื่อยๆเลยแวะเข้ามานี่
Uh,
โอ้ย
yeah,
ฮะ
no understand.
เราเขา
Okay, Kapungkam, Nampao Kapungkam.
นอน เจ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า sleep อยู่นี่จะคืนบ่
Uh, my, my, yeah, yeah, but, but
ฮะ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน กินข้าว sleep
uh,
Dinner you want dinner with me
dinner หนึ่ง
yeah, I have, yeah, I have
อ้าว
โอเค ไหม
supper, supper.
welcome to แสเอ่อฟาร์มแสนสถาน
อ่า
Thank you, thank you, Kapungkap. So what we eat?
เราว่าหยังละไหม
Pok pok, mai?
ปอกปอก
มีตำบักฮุงบ่
มี มีทุกอย่าง
Okay, okay.
ว่ากินตำบักฮุงเป็นพร้อมเต
Oh. French fry, French fry,
อื มเป็น ไฟ
A red fry yes
French fry.
เอ
Ah,
อ
I have
you have?
yeah
Okay. What you have for me, I will enjoy. Thank you for for invite me for your house.
เออ
But don't let me sleep with buffalo or cow, yeah?
นี่เดี๋ยว
Yeah, yeah.
เราดีใจแต่ว่า
My pen
อ่ะ
เราตอนนี้คือเราเราเราบ่เห็น
Tent. You can I sleep in tent, no
อ๋อ
ไม่
problem, yeah?
อ๋อ
บ่มีปัญหา
คือคือเจ้าอ่านไปายปากทางมันบ่เจ้าเลยย่างเข้ามา
เจ้านี่ก็เว้าจังไดกับเราเนาะจังก็เว้าว่าเข้าใจแท้
เอาก็ข่อยบ่เข้าใจแม่เล่าว่าเด้อ
เป็นหยังคือสมาปึกเนี่ยคือว่าไปตีมวยประเทศนั่นประเทศนี้อยู่
อ๋อ
เว้ากับเราไปเว้าเล่าวเนาะ
Uh,
เอาข่อย
เล่ากับ
oh, kotor,
ก็เว้าจั่ง
ฝรั่ง เนาะ
kotor, kotor. Uh, yak, yak. Oh, no, no.
เอา
นั่นเห็นบ่
Falang go home. Falang go home.
ไปซ้ำโอโอเค โอเคเอา bye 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 bye
Okay. Kapun cup, sorry cup.
ครับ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 
Thank you.
เดี๋ยวเอาเอาเจ้าบ่อยู่กินข้าวกันติ
เออ
Oh.
โอเค โอเคสันครับ โอเค
Imlau, imlau.
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว กินมาจากทางไหนปากทางคุณดิ
Maybe. Oh, I go there. 7 Eleven.
เซเว่นอีเลเว่น
เซเว่นอีเลเว่น
7 Eleven, 11 7, yeah, kin kin.
โอเค
เออ ก็จะมันจะมาทางใดจะก็กลับไปทางนั้น
เอา
I go now?
โอเคโอเคโอเค bye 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 ครับ
โอเค good luck ไม่ขึ้น
โอ้เอาเอาห่วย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 
โอ้ no no ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อันเอาไปน้ำเนี้ย
Oh, punk.
โอเคครับ
Good thought, good thought. Okay.
bye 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 ครับ
โอ้ยนอนเนาะ
ตายเนาะบัดนี้เนาะ
จังไหนจังหลงมาจังสี
เอาพี่น้องเพิ่นมาจากทางใดแม่นจังไดคือหลงมาจังซี่เอาโอเคครับผมจังไดก็ฝากติดตามนำแน่เด้อครับ
เออ
ผมโอ้ยตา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 ย
ก็อยากไปติดตามชีวิตเราอยู่เด้ฝรั่งคนนี้
นะ ไว้สิได้นำมาเล่าไปเดี๋ยวเฮา
เขาสิบ่ได้นำเราไปติ
บ่เราสิย่างไปจังใดซั่นเนี่ย
เออ แต่รีบตัวเราเถอะ
เออบ่เป็นหยังโอเคโอเคครับ ผมโอเค
I, I go, I go.
อ๋อครับครับ
โอเค bye bye
bye bye สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ไปพุ่นละพุ่นละไปแล้วไปแล้วพุ่นละพุ่นเนี่ยโอ้ย้จังเซ่โอ้ย
อ่าพุ่นพุ่นเบิ่ไปแล้วไปแล้วโอ
โอ้ยโอ้
โอเคโอ
Oh, sorry,
ยโอ้ยโอ้ย
เคครับ
not me. Bye bye.
โอเค
โอเคครับ bye bye
คุณรัก.